นะคะ จากการที่มีเหตุปะทะนะคะ ยิงกันแล้วนะคะ มีเสียงปืนใหญ่นะคะ ดังมาจากทิศตะวันออกนะคะ ของปราสาทตาเมือนธมนะคะ เมื่อเวลาเจ็ดโมงกว่าๆดิฉันก็ไม่ทราบเวลาเวลาที่แน่นอนน่าจะเจ็ดโมงครึ่งกว่าๆนะคะ ชาวบ้านก็อพยพกันแล้วนะคะ ก็มีการปะทะกันนะคะ แต่ตอนนี้ดิฉันอยากจะบอกว่าทางเขมรเนี่ยเล่นสกปรกค่ะ คือเขาใช้วิธีการเอาชาวบ้านมาเป็นโล่มนุษย์เป็นโล่กำบัง ของไทยเราคืออพยพชาวบ้าน ของทางทหารเขมรก็คือเอาชาวบ้านมาเป็นโล่มนุษย์โล่กำบังนะคะ หากเราตอบโต้ มีโอกาสที่จะโดนชาวบ้านสูง ก็ไม่ต้องห่วงนะคะว่าไทยเราจะไม่สู้ไทยเราสู้แน่นอนค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีเหตุมีข่าวออกว่าโดนชาวบ้านหรืออะไรนะคะจำไว้เลยว่าเขมรเล่นสกปรกค่ะ แล้วนักการเมืองไทยขอร้องวิงวอนนะคะ อย่ามาประณามทหารไทยว่าเนี่ยเกิดเหตุรุนแรงทำให้ชาวบ้านของทั้งสองฝ่ายได้รับความเดือดร้อนฝั่งมันนะคะ เอาชาวบ้านมาเป็นโล่มนุษย์นะคะ ตอนนี้ค่ะ เอามาเป็นโล่กำบังมันก็ออกข่าวซุงแหล่ไปเรื่อยๆเลยค่ะว่ามันอพยพชาวบ้านนะคะ ตอนนี้ที่เราจะทำได้ก็คือข่าวไหนออกนะคะ ไปทั่วโลกเราไปคอมเมนต์เลยค่ะว่าเขมรใช้ชาวบ้านมาเป็นโล่มนุษย์มาเป็นเครื่องมือ พอปะทะกันชาวบ้านก็ได้รับเคราะห์ชาวบ้านเขมรนะคะ เราต้องช่วยทหารไทยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เป็นนักการเมืองไทยมาประณามทหารทหารไทยว่าเรายิงใส่ชาวบ้านของเขมรทำให้ชาวบ้านเขมรเนี่ยเจ็บแล้วชาวบ้านเขมรไม่รู้เรื่อง ก็ไอ้ชาวบ้านที่ด่าทหารไทยนั่นแหละค่ะ เรานะคะ ก็ไปประณามสสหรือนักการเมืองคนนั้นค่ะ ว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งชาติไทยเรานะคะ เพราะเขมรเล่นสกปรกก่อน แต่คุณดันไปเข้าข้างเขมรตอนนี้เราต้องเป็นกำลังใจให้ทหารไทยขอให้ทหารไทยสู้ๆนะคะ